หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีนักเพลงยากอะไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้หลังเวที สวัสดีครับผมทศพล หิมพานต์ครับ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ ผมก็ขอส่งกำลังแรงใจมาช่วย กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ศิลปินทุกคนนะครับ ไม่ว่าเป็นนักร้องดารา ตลก นะครับ เวทีอาจารย์ดนตรี แสงสีเสียง ทุกแขนงครับ ทั้งไฟประดับทั้งลิเก ทั้งลำตัดเพลงฉ่อย ทุกสาขาอาชีพที่เป็นคนของโลก แบบเราๆเนี่ยนะครับ เราจะเจอผลกระทบในครั้งนี้ ทุกคน ก็ย่อมมีความลำบาก นะครับ แต่เหตุการณ์แบบนี้ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องอยู่กันให้ได้ นะครับ แม้จะลำบาก เพียงใดก็ตามเราก็ต้องผ่านพ้นวิกฤต อันนี้ไปให้ได้ นะครับ ผมในนามศิลปินนักร้องคนหนึ่ง ก็มีความเห็นอกเห็นใจกับเพื่อนๆศิลปินทุกคนครับ แต่ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ขอส่งกำลังแรงใจมาช่วย สู้ๆครับ เราต้องผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ ไปพร้อมๆกัน สู้ๆนะครับท่านครับ